ปีเตอร์ คอร์ปเผยสาเหตุที่จบชีวิตครอบครัวค่ะ ถือเป็นหนุ่มหล่อที่โลดแล่นในวงการมานานนะคะสำหรับปีเตอร์ค่ะ เป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่ไม่ว่าผ่านไปเท่าไหร่ความหล่อของเขาก็ไม่เคยลดลงไปเลย มีการประกาศตามหาแบบว่าปีเตอร์เนี่ยหายเกิดอะไรขึ้น ในวันนั้นปีเตอร์มีคนอื่นมาหรือไม่ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็จบโดยการที่ทั้งคู่เองเนี่ยก็เข้าใจในส่วนนั้น และเลือกจบปัญหาหลาย ๆ ด้านไป ตอนนี้นะคะทางด้านของหนุ่มปีเตอร์ คอร์ปเองเปิดภาพกับเงาปริศนาเป็นภาพจับมือใครบางคน พร้อมแคปชั่นหวานๆสีชมพูพาสเทลทำเอาโซเชียลลุกตาวาวค่ะ คนที่อยู่ในรูปคนนี้หลายคนก็ตกใจทำไมแคปชั่นผมเป็นแบบนั้น จริงๆแล้วธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย เวลาเจอคนที่ทำให้รู้สึกดี ความมุ้งมิ้งมันจะมาเองครับ ผมกับเขามีความชอบอะไรเหมือนกัน ถึงแม้ว่าบางเรื่องจะไม่ชอบ เขาก็พร้อมที่จะลุยไปกับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มปีเตอร์เปิดเผยค่ะ